สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง iFriend อยู่ในเกม Sword of Justice กันอีกเช่นเคยสำหรับ EP นี้เราจะมาดูเรื่องอุปกรณ์ของสวมใส่ แล้วก็การดันค่าพลังสำหรับมือใหม่ในช่วงแรกกันนะครับ คิดว่าน่าจะช่วยให้เข้าใจเกมได้มากขึ้นนะ ยังไงใครอยากจะเล่นด้วยกันก็สามารถโหลดมาเล่นผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะมีdetail อยู่บ้าง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลารับชมกันครับ ก่อนจะแนะนำว่าใส่เซตอะไรดีนะครับผมขอพามาดูของต่างๆก่อนละกันว่ามีอะไรบ้าง กดไปที่คำว่าสร้างนะครับแล้วก็ทางด้านซ้ายล่างนะครับหรือว่าตัว F ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนสารานุกรมของสวมใส่ทั้งหมดเลยนะครับแผ่นนี้ก็จะเป็นเลเวล69เนาะเราดูแค่นี้ก็พอ เวลาที่เราดูของนะครับมันจะมีระดับอุปกรณ์กับคะแนน อันนี้เนี่ยก็จะสอดคล้องกันนะครับระดับสูงพลังก็จะสูงด้วยอย่างเช่น แบบอันนี้75 จะเป็น 2,500 73 จะเป็น 2,300 แบบนี้นะครับอุปกรณ์เนี่ยจะแบ่งเป็นของเดี่ยวๆของแบบเซตแล้วก็ของแบบมีเอฟเฟกต์พิเศษนะครับเดี่ยวๆก็คือแบบไม่มีเซตอะเดี๋ยวให้ดูแล้วกันอ่ะแบบนี้นะครับเนี่ยมันจะไม่มีเซตอะไรเลย ถ้าเกิดว่าแบบมีเซตมันก็จะบอกว่าเอฟเฟกต์เซต2ชิ้นใส่ได้อะไร 4 ชิ้นใส่ได้อะไรนะครับส่วนตัวเอฟเฟกต์พิเศษเนี่ยก็จะมีตรงล้ำค่าเพิ่มเข้ามา เป็นคล้ายๆกับ skill ของบอสอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มันจะมีพิเศษอีกนิดนึงก็คือพวกที่มันมีตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับก็จะเป็นระดับนี้เหมือนกัน drop จากดันเมืองอูหยางนะครับแต่ละอันก็จะให้stat ตามตัวหนังสือที่มันเขียนไว้อย่างเช่นอันนี้ cri ก็จะมีพวก cri กับ cri damage นะครับเอเลก็คือ damage ธาตุเนาะต้องมานั่งหา drop จากตัวดันนะครับ tier ในเกมนี้ก็สีแดงเนี่ยมันจะต่ำกว่าสีม่วงนะครับแล้วมากกว่าสีม่วงเนี่ยก็จะเป็นสีม่วงอ่อนๆ ผมเรียกชมพูแล้วกันเนาะอันเนี้ยสูงที่สุดแล้วนะครับถ้าเรามาลงดันอูหยางนะครับทั้งฝั่งนอกฝั่งในเนี่ยมันก็จะสามารถ drop ได้แต่ว่าแนะนำให้ลงเป็นระดับวีรบุรุษเลยนะครับเพราะว่าตัวระดับอุปกรณ์เนี่ยมันจะสูงขึ้น ถ้าเกิดเป็นทั่วไปเนี่ยมันจะเป็นแค่ 67-69 ใช่ไหมถ้าเป็นวีรบุรุษเนี่ยจะเป็น 71-75 แต่ว่าถ้าเกิดสมมติคนที่ขี้เกียจหาตี้นะครับไม่ได้ซีเรียสมากเนี่ยอยากจะลงแบบโซโล่ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าของเนี่ยมันจะตันแค่ 73 นะครับถ้าอยากเติบโตมากกว่านี้ หรือว่าอยากได้ของดีกว่านี้ก็ต้องไปหาตี้หน้าโลกเอานะครับซึ่งในช่วงแรกนะครับถ้าเกิดว่าเราทำ quest โรงเรียนนะครับตรงเนี้ยที่เป็นมือใหม่นะมันก็จะมีในเรื่องของของสวมใส่ให้เราแล้วนะครับพวกสีม่วงนะเราก็ทำให้ครบนะครับแล้วก็จะได้มาใส่ไปก่อนเนาะแล้วก็มีลงดันได้ตัวของชมพูมาด้วยเสร็จปุ๊บพอเราได้ของม่วงมาใส่เรียบร้อยพลังเราเพิ่มเลยใช่ไหมมันก็จะมีตรงเพิ่มพลังต่อสู้ตรงนี้เนี่ยมันจะแจกของให้อีกนะครับผมก็จะใช้ตัวนี้ไปก่อนนะกำไลกลิ่นหอมนะครับ1อันจากตรงนี้นะแล้วก็อันนี้มันจะเป็นเอฟเฟกต์เซตด้วยนะครับโจมตีแล้วก็ต้านทานบอสต้านทานบอสคือตีบอสแรงขึ้นนะแล้วพอเราเพิ่มพลังไปเรื่อยๆเขาก็จะแจกในเรื่องของอุปกรณ์เลือกนะครับอันนี้จะเป็นเลเวล71แล้วพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยก็จะแจกของเลเวล73จนสุดท้ายก็จะแจกเป็น73อีกรอบหนึ่งเท่ากับว่าเราสามารถเลือกได้2ชิ้น แล้วก็ 71 1 ชิ้นนะครับกำไลกลิ่นหอมเนี่ยมันจะมีจากตรงนี้ 1 อัน แล้วก็เราสามารถหาจากคู่มือยุทธภพนะครับกด F3 ขึ้นมาแล้วมันจะมีเช็คชื่อ ในวันที่ 6 นะครับในวันที่ 6 เนี่ยจะแจกอีก 1 อันนะครับเป็นกำไลกลิ่นหอมเหมือนกันผมก็ใส่ 2 อันเลยมันจะได้เอฟเฟกต์เซตตรงนี้ด้วยนะครับมันก็จะได้ตัวค่าพลังของอุปกรณ์ด้วยแล้วก็ค่าพลังของเซตด้วยนะครับทีนี้พอเราทำทุกอย่างนะครับจนเลเวล69 แล้วสามารถลงเมืองอูหยางได้แล้วเนี่ยตอนแรกผมใส่ของประมาณนี้นะหมวกผม drop มานะก่อนหน้านี้ยังเป็นแบบนี้อยู่นะครับก็คือไปสำรวจไปเจอบอสไปอะไรแล้วก็ไปตีนะครับก็ drop ของที่เป็นล้ำค่ามามี skill บอสอะไรพวกนี้ใส่มาก่อนพลังประมาณนี้นะครับแล้วก็ไปลงดันอันนี้ผมลงแบบโซโล่เนาะแล้วก็โชคดีนะครับ drop มาเป็นหมวกก็สามารถเอามาเปลี่ยนได้ซึ่งไอ้พวกเข็มขัดตรงนี้เนี่ยที่เป็น effect set ก็น่าจะทำ quest แล้วก็ลงดันอะไรมาสักอย่างนะแล้วก็ drop มานี่จำไม่ได้เหมือนกันแต่ว่ามีให้อยู่แล้วแน่นอนทีนี้หลังจากเราเช็คชื่อแล้วก็ดันค่าพลังนะครับของแจกที่ได้มาเนี่ยก็จะมีอันนี้เนาะ73 71แล้วก็จะมีอันนี้จากการเช็คชื่อนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะโฟกัสตรงนี้ก่อนอันนี้แนะนำให้ก็คืออย่างแรกเลยเราอาจจะลองดูว่าเราไปลงดันแล้ว drop ของอะไรก่อนหรือเปล่านะครับอย่างผมเนี่ยได้หมวกมาเนาะมันก็จะเข้าเซตแล้วจะมีเข็มขัด1แล้วก็หมวก1อันนี้ได้เซต2แล้วเดี๋ยวผมจะเลือกให้มันเข้าเซตเป็นเซต4นะครับของเนี่ยมันจะมี6ชิ้นนะถ้าเกิดสมมติเราใส่เป็นเซต4เนี่ยอีก2อันเราก็จะฟรีสไตล์ได้เหมือนกันนะครับอาจจะใส่เป็นล้ำค่าอีก2อันก็ได้แนะนำเลือกสิ่งที่ขาดนะครับแต่จริงๆผมเชียร์2ตัวนี้นะเพราะว่ามันมีตัวอักษรด้วยนะครับมันก็จะให้ stat ที่ค่อนข้างดีในตัวผมปลอกแขนเนี่ยยังเป็นสีแดงอยู่นะเพราะฉะนั้น73เนี่ยผมจะเลือกเป็นปลอกแขนออกมานะครับ แล้วก็ใส่ไปปุ๊บแล้วก็รองเท้าเนี่ยผมเห็นว่ามันมีของที่ดีกว่าในกระเป๋านะครับน่าจะลงดันสักดันได้มาตอนนี้พลังผมก็ 46,000 เนาะแล้วผมก็จะได้จากตรงนี้อีก1อันนะครับก็จะสามารถเลือก73ได้อีกอันนึงถ้าเกิดว่าใครเป็นสาย damage เนี่ยอีกอันนึงอยากจะเอาอาวุธไว้ก็ได้นะครับแต่ว่าผมเป็นสายแท้งผมขอเอาพวกเสื้อเอาพวกอะไรที่มันเป็นเซตแบบเพิ่มถึกไว้ก่อนละกันอันนี้ลองไปปรับใช้ตามอาชีพตัวเองได้เลยนะครับจริงๆผมสามารถไปลงดันก่อนก็ได้นะแต่ว่าผมอยากเลือกเลยละกันตอนนี้เหลือไม่ถุงมือก็รองเท้านะครับแต่ผมอยากได้บล็อกมากกว่าเดี๋ยวผมจะเลือกถุงมือละกันนะครับซึ่งเดี๋ยวพอเราใส่ครบเซตเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นเซต2นะแต่ว่าเกมนี้เนี่ยมันจะสามารถใส่เซต4แบบคละกันได้นะครับตอนนี้ก็ใส่เรียบร้อยเนาะจะเป็นเซต2ของระดับ73นะครับก็จะมีตัวปลอกแขนแล้วก็ตัวถุงมือนะครับแต่ทีนี้เนี่ยเซต4เนี่ยมันกลายเป็นของ71นะครับอันนี้แหละคือที่ผมบอกว่ามันสามารถคละกันได้นะครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องใส่71ทั้ง4ชิ้นมันถึงจะ activate ถ้าเกิดว่าเรามีอุปกรณ์ระดับที่สูงกว่าเนี่ยเราก็สามารถเอามาใส่ได้เลยนะครับแล้วก็ขอให้มันเป็น effect set เหมือนกันแบบเป็นของที่มีเซตอ่ะมันก็จะนับเป็นเซต73ตามที่เราใส่แล้วก็ของ73เนี่ยมันจะไปถูกนับเป็นของที่ระดับต่ำกว่าด้วยเท่ากับว่าผมใส่71 4ชิ้นไปโดยปริยายประมาณนี้นะครับไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องซีเรียสว่าเอ้ยเราจะต้องหา73ทั้งหมด71ทั้งหมดอะไรแบบนี้เราสามารถคละกันได้นะครับเราจะไปหาตัวของที่เป็นล้ำค่ามาใส่เพิ่มก็ได้นะครับหรือว่าเราจะไปหาอุปกรณ์73มาใส่ก็ได้นะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราจะมีจากที่เช็คชื่อมานะจะเป็นตัวนี้นะครับซึ่งของผมเนี่ยดูจากทรงแล้วก็ใส่เป็นอันนี้น่าจะดีเสื้อคลุมพิษนะครับแต่ผมเลือกเสื้อดีกว่าเป็นอันนี้ละกันนะครับพลังอาจจะน้อยกว่าแต่ว่าเราอยากได้ stat แล้วก็ skill ที่เราต้องการนะครับเราจะพึ่งแค่พลังลมอย่างเดียวมันก็ไม่ใช่ผมยังเหลือ71อีกอันหนึ่งเนาะอันนี้เดี๋ยวผม เอาเป็นอาวุธเลยแล้วกันตอนนี้ก็ได้พลังเพิ่มมาค่อนข้างมากนะครับแต่จริงมันสามารถดันได้มากกว่านี้อีกนะครับพลังก็ไม่ใช่ทุกสิ่งนะครับแต่ว่าเวลาเราคัดคนหรือว่าอะไรพวกนี้ก็จะต้องดูจากพลังเป็นส่วนมากอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราสามารถดันพลังจากไหนได้บ้างก็ยังอยู่ที่ของสวมใส่เหมือนเดิมนะครับกดสร้างมาแล้วก็หมวดแรกเลยนะครับคือการเสริมพลังอันนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนการตีบวกนะครับมีเลเวล1 2 3 4 5 ตามเลเวลของเรานะครับแล้วก็ตาม patch ด้วยใช้ตัวผงละลายหยกนะครับซึ่งก็หาได้ค่อนข้างยากอยู่แต่ถ้าเกิดว่าสามารถซื้อจากพวกร้านใน dungeon อะไรอย่างเงี้ยก็ซื้อมาเลยนะครับแล้วก็อัปเกรดไปให้เป็นแบบไม่ต้อง 100% ก็ได้ให้มันเป็นเลเวลแบบ1 2 3นะครับขึ้นมาแล้วก็อัปเกรดไปเรื่อยๆแต่สำคัญก็คือเราต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับเซตเสริมพลังมันจะมีตัวขั้นบอกนะครับเป็นเหมือน resonance นะถ้าเกิดว่าเราบวก1ทั้ง12ชิ้นเลยเราก็จะได้ตรงคะแนนตรงนี้นะครับแล้วก็ถ้า perfect ก็คือ 100% เนาะ12 ชิ้นเหมือนกันเนี่ยก็จะได้พลังเพิ่มอีกนะครับในช่วงแรกเนี่ยผมก็จะทำแบบบวก1ทั้งหมดก่อนแล้วก็บวก4ทั้งหมดนะครับซึ่งเซต perfect ของขั้น2เนี่ยมันไม่ต้องบวก4แบบ 100% ทั้งหมดนะครับแต่ว่ามันเอาแค่ตรงขั้น2ก็พอหมายถึงว่าแค่เนี่ยเราบวก4ใช่ไหมแต่ว่าอันที่4ผม60เปอร์เห็นไหมแต่อันที่2ผม100เปอร์แล้วอย่างเงี้ยทุกชิ้นมันก็จะได้เอฟเฟกต์เซตเหมือนกันนะครับทำไม่ยากแล้วก็ขั้นต่อไปคือบวก6ทั้งหมดนะครับแล้วก็ตัวขั้น3เป็น 100% อาจจะใช้เวลานิดนึงก็ลองไปหาอันนี้มานะครับแล้วก็บวกบวกเพิ่มเข้าไปต่อมาการสร้างนะครับอันนี้จะเป็นเหมือนหินที่มี skill พิเศษให้กับตัวอาวุธเสื้อรองเท้าแล้วก็สร้อยของเรานะครับแล้วก็ของทั้งหมดตรงนี้เนี่ยสามารถถ่ายโอนได้ 100% นะไม่ต้องห่วงนะครับเวลาเรา craft ก็จะต้องใช้หินอันนี้นะครับซึ่งได้จากการย่อยนะครับย่อยพวกอุปกรณ์ของสีม่วงต่างๆที่เรา drop มาแล้วกดเข้าไปนะครับจะมีเสริมพลังเอฟเฟกต์ให้หรือว่าถ้าเรา drop ของบอสของอะไรมาเนี่ยก็สามารถเอามา craft ได้นะครับมันก็จะได้ skill ของบอสประมาณนั้นอะไรในเสื้อผมก็ไม่มีเดี๋ยวผมลองให้ดูแล้วกันใช้นี้ไปเลยเนาะแล้วก็ติ๊กด้วยแล้วก็มันจะใช้ตัวแร่บริสุทธิ์ด้วยนะครับต้องไปขุดแร่มาด้วยแล้วก็ใช้เงินนะครับเดี๋ยวลองดู ได้เป็นอันนี้มาได้เป็น skill นี้มานะครับแล้วเราก็เลือกช่องเลยว่าเราจะใส่เป็นช่องไหนอันนี้มันไม่มีสักช่องก็ใส่ได้เลยแล้วก็ใช้งานแบบนี้นะครับ1อุปกรณ์ก็จะมี2 skill พิเศษนะอย่างเช่นอันนี้อันนึงนะครับแล้วก็อันนี้อีกอันนึงแต่ว่าอันนี้เป็นแบบไม่มี skill อารมณ์คล้ายๆ preset นะถ้าเกิดเรามี2 skill ก็ใส่ช่องนี้อันนึงอันนี้อันนึงเผื่อเป็น2 build PVE PVP สลับกันอะไรประมาณนั้นค่อนข้างอิสระอยู่แล้วก็สืบทอดอุปกรณ์อัตโนมัตินะครับทำไปได้เลยไม่ต้องห่วงทำเสร็จ4ชิ้นนะแค่แบบ craft 4ครั้งได้มา 50,000 แล้วต่อมาการฝังหยกนะครับก็ถ้าเราเวลตันแล้วเนี่ยเราจะสามารถใส่ได้5อันนะครับแล้วก็ดูตรงนี้ได้เลยว่าเราอยากได้อันไหนนะครับแล้วก็ซื้อฝังได้เลยตามสบายนี่เรียบร้อยนะครับได้เอฟเฟกต์ตรงนี้มาแล้วก็ถ้าอยากเพิ่มเลเวลเราก็ไปเพิ่มเลเวลของตัวหยกตรงนี้นะครับเพิ่มเติมกดอัปเกรดได้เลยแล้วก็อัพขึ้นไปนะครับแต่ว่ามันก็จะใช้เงินค่อนข้างมากนะครับอันนี้ก็ลองพิจารณาดูแล้วกันค่อยๆฟาร์มแล้วก็ค่อยๆอัพไปแล้วกันนะครับพอผมอัพทุกอย่างเลเวล2เรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะเพิ่มเลเวลของตัวเซตนะครับถ้าสามารถทำได้ทุกอันก็โอเคเลยแต่ก็มันจะเปลืองเงินนิดนึงระวังด้วยนะครับส่วนสำคัญต่อมาในหน้า skill นั่นแหละครับก็คือเรื่องของกำลังภายในนั่นเองอันนี้ก็ให้พลังค่อนข้างมากแล้วก็ตัวละครเติบโตแล้ว หลักๆ มาจากตรงนี้เลยนะครับอย่างที่บอกนะครับตัวนี้ผมจะเล่นเป็นดินน้ำเนาะเดี๋ยวจะต้องลองอัพแล้วก็เปลี่ยนดูนะครับจากกล่องเลือกนะครับผมยังขาดอันนี้อยู่นะครับที่ผมรู้สึกว่าโอเคก็คือลด damage จากการโจมตีระยะไกลลงนะครับก็เหมาะกับสายแท้งของเราดีผมเลือกเลยแล้วกันนะไม่ดีลาเราลองดูนะว่าเราจะเอาธาตุให้มันครบเนี่ยต้องใส่อะไรบ้างจับคู่กันนะครับแล้วก็ดู skill ตรงนี้ด้วยเหมือนเดิมนะที่เหลือก็จะเป็นในเรื่องของการตีบวกเพิ่มเข้าไปนะครับตอนนี้ก็ดิน 3 แล้วนะครับแล้วก็เหลือน้ำอีก 3 อันนะครับก็น่าจะต้องมานั่งอัปเกรดตรงนี้เพิ่มนะแต่เหมือนว่าของผมมันจะหมดแล้วนะครับตอนนี้ก็ดิน 3 แล้วแต่ว่าน้ำยังไม่สาบนะครับเพราะว่าผมเหลือแค่ตีบวกเพิ่มเข้าไปนะให้เป็นเลเวล20 มันก็จะปลดน้ำอีก 1 แล้วก็อันนี้ก็น้ำอีก 1 ก็น้ำเลเวล3เหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าตัวธาตุมันตรงแล้วก็เลเวลเยอะขึ้นนะครับแล้วก็พวกตีบวกเอาออฟรองพวกนี้ด้วยเนี่ยมันก็จะได้ค่าพลังเยอะขึ้นตัวละครเราก็เก่งขึ้นนะครับพวกกำลังภายในพวกนี้นะครับรวมถึงของสมบัติต่างๆเนี่ยก็สามารถได้รับจากการลง dungeon นะครับแล้วก็การสำรวจโลกด้วย ที่เหลือเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการ grinding แล้วนะครับก็ไปฟาร์มไปสำรวจเนาะขยันนิดนึงละกันเพื่อการทำของนะครับเราเอาพวกกำลังภายในให้เวล25 ทั้งหมดก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวค่อยมานั่งดูอีกทีนึงว่าจะเปลี่ยนเป็นเซตไหนออฟลองยังไงนะครับส่วนของสวมใส่ก็อยู่ที่ดวงเลย ถ้าเกิดว่าดวงเราดี drop ของดี ก็จะสามารถเติบโตได้มากกว่านี้นะครับแต่อย่าลืมนะถ้าเป็นไปได้ก็ทำทีมนะครับแล้วก็ไปลงดันนะการสร้างตี้ลงดันกับคนอื่นเนี่ยจะสามารถได้รับอุปกรณ์ระดับ 75 ได้นะครับแต่ผมคิดว่าของประมาณนี้ในเบื้องต้นก็สามารถเอามาใช้ฟาร์มใช้อะไรก่อนได้แล้วนะครับที่เหลือก็เดี๋ยวค่อยไปซ่อมกันตามระยะเวลาแล้วก็จำนวนรอบในการฟาร์มละกันหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้เล่นใหม่เหมือนกันกับผมฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับและใครอยากจะโหลดมาเล่นด้วยกันก็และใครอยากมาเล่นด้วยกันก็โหลดได้เลยผ่านลิงก์ใต้คลิปนะครับฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับโอเคขอบคุณสำหรับการรับชมมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับรักทุกคนบ๊ายบาย